ปลูกหยังก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ยไก่เคียเบิดจ้ะ โอ้ยโรคยังระบาดอยู่แห้ง ปลูกอีหยังกับบ่ได้อยู่ได้กินอันนี้แต่แนวบางเบียด ปลูกบักพริกบักเขียผักหญ้า เห็นสิงามแน่เปียขึ้นมาไก่ก็มากินเบิดพี่น้องเลย พุ่นน่ะ ปลูกไว้คือเก่าบักฮุ่งออกฮอดต้นฮอดโคนค่ะ โอ้ย เป็นแนวนี้มันจักสิยังไงเดี๋ยวเนาะ เฮียนเจ้าของก็ยังอยู่บ่ได้อยู่ โรคระบาดกับเดือดร้อนพอแห้งแล้ว เนี่ยค่ะไก่ เคี่ยวออกเบิดจ้ะ คุณนะคะไก่ข้างบ้านเด้จ้ะบ่แม่นไก่เจ้าของ เนี่ยค่ะจักเฮ็ดจังใดเข้าไปกับพิษกัน พูดนะจ้ะเบิดสุก่อได้จ้ะ บ่ได้เด้อพี่น้องเบิ่งเอารถค่ะ ความเห็นแก่ตัวของคน ไก่เจ้าของ เรามาทำความเดือดร้อนให้ผู้อื่น บ้านก็ว่าแม่นใกล้เด้จ้าพุ่นค่ะ ฝากอันนี้เขตเฮาก็บักเป็นไร่พุ่นจ้า พุ่น บ้านเพิ่นอยู่ฝาก ติดกัน ห่างกันดอกจักเป็น เกือบร้อยพุ่นเนี่ยเกือบร้อยเมตรพุ่นละ อันยังขึ้นมาขวดมาเคลียร์อยู่ เจ้าของเขาก็บ่กักบ่ขัง ปล่อยมาทำความเดือดร้อนให้เฮา เบ้าไปแน่กับผิดกัน จักเสียจังได เบิ่งเอารถพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ ไปเบิดเลยจ้ะ เสียน้ำหดถิ่มซื่อๆ งึดหลาย